อืม เสียงอะไรเนี่ย <laughs> โอ้ ที่นี่ก็ไม่มี เปลี่ยนอัน ที่นี่ก็ไม่มี ที่นี่ก็ไม่มี อืม แล้วมันอยู่ไหน ฮะ อะไรนะ อะไร ฟ็อกซี่หาย วิ่ง <laughs> ลาบเลือดกูละ ทีนี้เออตับไตไส้พุงแวอาจจะ อืม ใครส่งไอ้เจี๊ยบตัวกระจอกมาเนี่ย ฮึ อะไร อืม อืม อะไรวะเนี่ย ของเล่นกระจอกกระจอก เฮ้ ไม่ เออ โอ้ย อือหือ ตัดสันหลังเลย ไม่ดีกว่าเหรอ อาจจะเฟดดี้ เฮีย